ขอบคุณค่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง กับพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาคั้นส้มผักเสี้ยนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งก็อยู่ในเนาะ ในเฮือนครัวหรือว่าบ่อนเก็บเครื่องหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็สิฮกแหน่เด้อพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะ สาวเข่งก็สิคั้นส้มผักเสี้ยนไว้กินเนาะ เพราะว่าพ่อสาวเข่งเอามาแต่นาเนาะพี่น้อง แล้วก็เก็บเอาในสวนในเฮือนนี่แหละเนาะ ก็ได้หลายพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นผักเสี้ยนของเฮาเนาะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง หน้าก็ยังบ่ได้สวยเด้อ เฮาก็สิคั้นเอาสองเทื่อเนาะพี่น้อง เพราะมันหลายอยู่ โรยเกลือใส่เนาะ
ใส่หลาย เอาโหย เกลือมาโหย
คั้นส้มผักพี่น้อง ส้มผักเสี้ยน เอาคั้นบัดเดียวเลยดีกว่าเนาะ
คั้นบัดเดียวสิเป็นหยังเถิงโล
เอาเบิ่งคือหลายว่ะ ส่ำสิกินพี่น้องบัดนี้ ใส่เกลือก่อนเนาะ บัดคั้นแล้วก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง มันก็โยบลงเนาะ
ขึ้นเด้อ บ่เห็นบ่
เริ่มโยบลงแล้วพี่น้อง น้อยเดียวนะเนาะ กระโตกอันนี้ก็เป็นกระโตกไม้เนาะพี่น้อง แต่เฮิงนั่นแหละ สาวเข่งเกิดมาก็เห็นโลดพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเนาะ พอดีเย็นๆ มื้อนี้พี่น้อง โอ้ย หล่นเลย บัดคั้นเลยได้น้อยเดียวนะ น้ำมันก็สิออกเลยเด้อพี่น้อง เฮาก็สิเย็นถิ่มเนาะน้ำมันที่มันขุ่นๆ <laughs> อันนี้ดู
ที่เขากล้องที่บาทนี่ ขั้นแห้งๆหาน้ำมันถึง เอาอันนี้ไว้ให้เก็บ
ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้อง เฮาสิคั้นเย็นน้ำเย็นน้ำมันอยู่นี่แหละ
ได้แล้วค่ะ
มี FC ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นส่งเงินมาให้สาวเข่งซื้อสุดให้น้องกิกกี้มื้อนั้นเนาะพี่น้องสาวเข่งก็ยังบ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สาวเข่งก็ยังบ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสุดเลยเนาะเดี๋ยวสาวเข่งก็จะให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณ FC เพิ่นหลายๆเด้อสาวเข่งซื้อแต่คลิปก่อนพุ่นแหละพี่น้อง
ให้ไปทุกนะ
แต่ว่ายังบ่ได้ให้เบิ่งนะ
เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
ทุช้าลูกทุช้า
ถึงยังเลยขอบคุณค่ะ
ทุช้าไว้ไว้
เห็นไหม
ทุช้าไว้ไว้ทุช้าลูก
อันนี้ดีๆยืนดีๆ
ทุช้า
ทุจ้าก่อนทุจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะไว้ลูก ทุช้าไว้เนียมทุช้าเอานี่มาไว้
เอาเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยว
ทุช้าไว้ลูก
ขอบคุณทุยา
ทุช้าทุช้าทุช้าเอาอันนี้มาไว้
ทุยาดู ทุยา
ทุช้าไว้เพิ่นสิเอาอันนี้ให้ไว้
อากู
มาพี่ยืนมาพี่มา
ขอบคุณค่ะมนุขอบคุณได้ไหม
ขอบคุณค่ะดูลูกนี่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 
ขอบคุณดู นี่
นาง
ขอบคุณค่ะ
นี่ เออ
ไปได้เลยขั้นสมพักต่อก่อนดินี่
ทุญาเพิ่นก่อนทุญา อ่ะบายบายเพิ่นดูบายบายสุดงามอันีนี้
เจอ งามอล อันนี้ ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณด้วยมาดู
ขอบคุณ ขอบคุณทุ
ขอบคุณค่ะ
มามา
กินข้าวกับข้าวจี่พี่น้องไปไปกินข้าวไป
อันนี้ของกินป้อน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บายบายบ๊าย
บ๊ายบายหูบ๊ายบายทางนี้ บ๊ายบาย
บายบายจุ๊บจุ๊บลูกจุ๊บลูก บายบัดนี้
ไปกินข้าวไป ขั้นส้มผัก
เป็นดุสัตว์ ทุกหยาโอ้ทุกหยา
เพราะจะปล่อยป้ามันจะเข้ากล้องค่ะ แล้วแม่กระปุกเอามาให้เราไหม เราก็สิเอาน้ำออกอีกเนาะพี่น้อง ขั้นต่ออีก บัดขั้นแล้วก็บ่ได้หลายพี่น้อง
ขั้นแล้วตอดตอดว่า เบิดแล้ว
ขั้นเอาน้ำมันออกพี่น้อง
ขั้นอยู่บ้าน
น้ำมันบ่ออกนะพี่น้อง โอ้ยควันไฟเด้ สาวเข่งก็สิใส่แอบหรือว่ากระปุกเลยเนาะพี่น้อง
ได้จ้ะ
นี่ ใส่ไปเลยเนาะ แล้วเราก็สิมาใส่ข้าวเนาะพี่น้อง นี่อีทานั่ง ใส่น้ำมวกใส่เนาะพี่น้อง ใส่น้ำมวกใส่แล้วก็เอาข้าวใส่เนาะเพื่อสิให้มันส้มนั่นแหละพี่น้อง
ใส่อีกนะ
น้ำใส่จนท่วมผักแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิมาใส่เกลือเนาะ
มีแกงนะเขาเจ้า ป้อนไปอยู่ มันบ่กิน
เราก็ใส่เกลือซีละลายเนาะพี่น้อง เราก็จะปิดไว้เนาะ เราก็ถ่าพุ่นแหละพี่น้อง ให้มันส้มมันยังเราจังสิได้กินเนาะ กัดกับบักพริกดิบแซ่บๆพี่น้อง ก็โอเคเรียบร้อยพี่น้อง สาวเข่งก็สิได้เอาฝาปิดไว้แหละพี่น้อง เอาไว้กินแบบ 2-3 มื้อพุ้นแหละ คันว่ามันร้อนก็สิได้กินไวพี่น้อง คันว่ามันหนาวมันก็นานส้มเนาะ นานได้กินพี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเนาะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี